สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอปตัดต่อวิดีโอที่แบบว่า โห ฮิตสุดๆ ไปเลย
แอป CapCut ใช่ไหมคะ ที่ใครๆก็ใช้กัน จากแอปที่อาจจะยังไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่ ตอนนี้กลายเป็นเอ่อเครื่องมือทำมาหากินของใครหลายคนไปแล้ว
ใช่เลยครับ CapCut เนี่ยดูเผินๆ คือฟรีใช้ง่ายมาก แต่จริงๆ แล้วเอ่อเบื้องหลังมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมมันถึงดังขนาดนี้
แล้วก็แน่นอนเรื่องดราม่าต่างๆ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาคุยกันครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นการสำรวจที่มาที่ไปแล้วก็ผลกระทบของแอปนี้ในหลาย ๆ มิติเลย ทั้งเทคโนโลยีธุรกิจแล้วก็สังคมด้วย
เอาเรื่องความเจ๋งของมันก่อนเลย จุดแข็งสุดๆ ก็คือมันฟรีแล้วก็ใช้ง่ายมาก
หน้าตาโปรแกรมไม่ซับซ้อนเลยนะคะ คลิก ๆ ลาก ๆ วาง ๆ
ๆ ใช่ครับ คือประเด็นหลักๆ เลยนะ ที่ทำให้ CapCut มันโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย เออไม่ใช่แค่ว่ามันฟรีอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการเอาฟีเจอร์ที่แบบโห เมื่อก่อนต้องใช้โปรแกรมยากๆ แพง
ใช่ใช่พวกโปรแกรมบนคอมที่ซับซ้อน
ๆ ครับ มายัดไว้ในมือถือ แล้วทำให้มันใช้ง่ายมากๆอะครับ ใครก็ทำคลิปออกมาดูดีได้เลย ไม่ต้องเก่งเทคนิคอะไรมากมาย อันนี้แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองย้อนไปดูที่มาที่ไปนิดหนึ่ง คือมันไม่ได้แบบอยู่ๆ ก็ดังขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามาจาก ByteDance
ใช่เลยครับ ข้อมูลที่เรามีก็ตรงกัน คือมาจาก ByteDance เจ้าของ TiKTok นั่นแหละครับ เริ่มต้นจริง ๆ เนี่ยในจีนชื่อเจียนยิ่ง น่าจะช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ByteDance ก็ค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ มีไปซื้อสตาร์ทอัพอื่นมาเสริมทัพด้วยนะ อย่าง FaceU แอปกล้องฟรุ้งฟริ้งที่เคยฮิต
อ๋อ จำได้จำได้ค่ะ
ๆ ครับ แล้วค่อยมาเปิดตัวเวอร์ชัน global ปี สองพันยี่สิบ ตอนแรกใช้ชื่อ ViaMaker ก่อน จะเปลี่ยนเป็น CapCut ที่เรารู้จักกันนี่แหละ
อืม แล้วไอ้ฟีเจอร์เด็ด ๆ ที่ว่าเนี่ยค่ะ นอกจากพวกเทมเพลตหรือเพลงฟรีที่มีเยอะอยู่แล้ว มันมีอะไรที่แบบ ว้าว จนคนติดใจขนาดนั้นอีกคะ
โห มีหลายตัวเลยครับ ที่เด่นๆ เลยคือ เครื่องมือที่ปกติอาจจะดูซับซ้อน อย่าง Keyframe อะครับ ที่ให้เราคุมการเคลื่อนไหวในวิดีโอได้ละเอียดละเอียด หรือ Slow Motion ที่ทำออกมาได้เนียนมาก Chroma Key ตัดฉากเขียวก็ง่าย ระบบกันสั่นก็มี
อือฮึ
แล้วที่สำคัญคือพลัง เอ ไอ ครับ เดี๋ยวนี้ช่วยเยอะมาก ทั้งทำซับไตเติลอัตโนมัติหรือ Auto Captions ที่ฮิตๆกัน
ใช่ใช่ อันนี้สะดวกมาก
แปลงตัวหนังสือเป็นเสียงพูดก็ได้ หรือลบพื้นหลังแบบไม่ต้องใช้ฉากเขียวเลยก็มี แล้วก็มีอัปเดตของใหม่ๆ มาตลอด
แถมยังสะดวกสุดๆ ทำงานได้ทุกที่เลย บนคอมก็ได้ มือถือก็ได้ หรือจะเปิดเว็บทำก็ได้อีก
ใช่ครับ แล้วยังแชร์โปรเจกต์ให้เพื่อนมาช่วยทำออนไลน์ได้ด้วยนะ เสร็จแล้วก็อัพขึ้นโซเชียลตรงๆ จากคลาวด์ได้เลย
แล้วโมเดลธุรกิจเขาเป็นยังไงคะ
เป็นแบบ freemium ครับ คือพื้นฐานนี่ฟรีหมดเลย ใช้ได้สบายๆ แต่ถ้าอยากได้ฟีเจอร์เทพๆ เพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษ หรือพื้นที่คลาวด์เยอะๆ ก็จ่ายเงินสมัครโปร ราคาก็เออไม่ได้แรงมากนะ ถ้าเทียบกับโปรแกรมอื่นๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มิน่าล่ะคนถึงใช้เยอะมาก
ครับผม ทำให้ฐานผู้ใช้โตเร็วแบบก้าวกระโดดเลย ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย คาดว่าทั่วโลกมีคนใช้เกิน สามร้อย ล้านคนต่อเดือนแล้วนะครับ
โห สามร้อย ล้าน
ครับ ทิ้งห่างคู่แข่งอย่างพวก Canva หรือ Adobe Express ไปไกลเลย รายได้จากมือถือปีนี้ก็คาดว่าจะแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อื้อหือ ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ก็เหมือนการอ่าท้าชนเจ้าตลาดเดิมอย่าง Adobe เลยสิคะที่มี Premiere Pro After Effects อะไรพวกนั้น
แน่นอนครับ ดูทรงแล้ว ByteDance ไม่ได้ทำ CapCut มาแค่เป็นแอปเสริมให้ TiKTok เล่น ๆ แน่ ๆ ตั้งใจจะลงมาแข่งในตลาด Software ตัดต่อวิดีโอจริงจังเลย แล้วการที่ใช้ TiKTok ช่วยโปรโมทด้วยเนี่ย
ใช่เลย
เห็นตลอดทั้งคลิปรีวิว ทั้งโฆษณา แฮชแท็กต่างๆ มันก็ยิ่งดันให้ CapCut ดังเร็วขึ้นไปอีก
แต่พอแอปมันดังมากๆค่ะ มันก็ต้องมีเรื่องตามมาเนาะ เรื่องแรกที่คนกังวลกันเยอะเลยคือเรื่องข้อมูลส่วนตัว privacy นี่แหละค่ะ เห็นว่าเคยมีเรื่องฟ้องร้องกันด้วย
มีครับ มีรายงานการฟ้องร้องแบบกลุ่ม หรือ Class Action Laws ในสหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เนื้อหาหลักๆ คือกล่าวหาว่า CapCut เนี่ย แอบเก็บข้อมูลผู้ใช้ โดยเฉพาะพวกข้อมูลชีวมิติ หรือ Biometric Data
เช่นอะไรบ้างคะ
อ่าลายนิ้วมือ แล้วก็ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งหรือ geolocation data คือพิกัดที่เราอยู่อะครับ โดยที่บอกว่าไม่ได้ขอความยินยอมชัดเจน แล้วอาจจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อ ซึ่งเรื่องความโปร่งใสตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่คนจับตามองอยู่เรื่อย
อืม ก็น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องโดนแบนด้วย อินเดียนี่คือไปพร้อม TiKTok เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อินเดียแบนไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลย พร้อมแอปจีนอื่น ๆ อีกเยอะมาก ด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคง
ส่วนที่อเมริกาก็มีเรื่องใหญ่ตอนต้นปี สองพันยี่สิบห้า ตอนทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้ง
เออ ใช่ใช่ ตอนนั้นมีนโยบายกีดกันจีนแรงมาก
ใช่ค่ะ TiKTok กับ CapCut ก็เลยโดนหางเลขด้วย ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง กลัวว่าข้อมูลผู้ใช้จะรั่วไหลไปจีน
ก็เลยโดนสั่งแบนในสหรัฐไปเลย
การแบนในสหรัฐตอนนั้นนี่ส่งผลกระทบเยอะนะคะ โดยเฉพาะพวกครีเอเตอร์ธุรกิจเล็ก ๆ ที่ใช้ TiKTok กับ CapCut ทำมาหากิน
เกิดเป็นกระแส แฮชแท็ก Keep TikTok ต่อต้านกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ สุดท้ายการแบนก็อยู่ได้ไม่นาน ประมาณเดือนเดียวเองมั้งคะ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องยกเลิกไป
รอดไป แต่ก็ยังมีดราม่าอื่นอีกใช่ไหมครับ เรื่อง Terms of Service เงื่อนไขการใช้งาน
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน ช่วงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า มีคนออกมาโวยวายกันเยอะมาก ว่า CapCut จะมายึดลิขสิทธิ์คลิปที่เราทำไปใช้ฟรี
เออ ผมก็เห็นข่าวนี้อยู่ เหมือนจะเข้าใจผิดกันเยอะ
ๆ คือพอไปอ่านในเงื่อนไขดีๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย เรายังเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ user content ของเราอยู่นะคะ CapCut ไม่ได้มาขโมยงานเราไป
แล้วที่คนเขากังวลกันคืออะไรครับ
คือข้อความส่วนที่บอกว่าเราให้สิทธิ์ License กับ CapCut แบบกว้างมาก ๆ ค่ะ คืออนุญาตให้เขาเอาเนื้อหาของเราไปใช้ ดัดแปลง ทำซ้ำ เผยแพร่ หรือแม้แต่ใช้โปรโมทเชิงพาณิชย์ได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มให้เรา
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ ให้สิทธิ์เยอะขนาดนั้น
แต่มันก็มีเหตุผลนะคะ คือจริง ๆ แล้วแพลตฟอร์มโซเชียลหรือบริการที่มี Cloud Storage ส่วนใหญ่ อย่าง TiKTok Instagram Facebook เงื่อนไขมันก็คล้าย ๆ แบบนี้ล่ะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
เพราะเขาต้องมีสิทธิ์พวกนี้เพื่อให้ระบบสามารถแสดงคอนเทนต์ของเรา จัดการไฟล์บนคลาวด์หรือทำฟีเจอร์บางอย่างได้ เช่น การเอาคลิปเราไปแสดงในหน้าฟีดคนอื่น หรือใช้สร้างเทมเพลตอะไรแบบนี้
พออธิบายแบบนี้ก็ค่อยเข้าใจหน่อย แต่ก็ยังแอบกังวลนิด ๆ อยู่ดีนะ
ถ้าใครที่แบบว่าใช้ CapCut ทำคลิปที่เป็นความลับมาก ๆ ข้อมูลบริษัท หรืออะไรที่ไม่ต้องการให้เผยแพร่เลย การไปใช้แอปอื่นที่เน้นทำงานแบบออฟไลน์ หรือมีเงื่อนไขที่จำกัดกว่า ก็อาจจะสบายใจกว่าค่ะ
แน่นอนค่ะ
ฟังฟังดูแล้วเรื่องทั้งหมดของ CapCut นี่ มันโยงใยไปไกลกว่าแค่แอปตัดต่อตัวหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะ ทั้งความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีน ความกังวลเรื่อง Data Privacy ที่มีมากขึ้นเรื่อย ๆ ในยุคดิจิทัล
แล้วก็เรื่องอำนาจของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่แบบเข้ามามีผลกับชีวิตประจำวันเรามากขึ้นทุกที
ค่ะ
สรุปแล้วเส้นทางของ CapCut นี่ก็น่าสนใจมากนะครับ จากแอปง่ายๆ ที่เหมือนจะไม่มีอะไร กลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่เขย่าวงการตัดต่อได้สำเร็จ
ด้วยการเกาะไปกับ TiKTok เน้นความง่ายเป็นหลัก
แต่ก็ต้องเจอกับความท้าทายหนักๆ ทั้งเรื่องการเมือง เรื่องความน่าเชื่อถือ แล้วก็ข้อกังวลด้านข้อมูลส่วนตัว
สุดท้ายเนี้ยอาจจะอยากชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในยุคที่เครื่องมือดิจิทัลฟรีๆ มันทั้งเก่งทั้งสะดวกสบายขนาดนี้เนี่ย
อืม
เรากำลังต้องจ่ายอะไรบางอย่างไปโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่า
หมายถึงข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ ทั้งข้อมูลส่วนตัวหรือการที่คอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย อาจจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางที่เราคาดไม่ถึง หรือไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
ก็น่าคิดนะครับ ความง่าย ความฟรี มันอาจจะมีราคาแฝงอยู่จริง ๆ
ใช่ค่ะ การเลือกใช้เครื่องมืออะไรพวกนี้บางทีเราอาจจะต้องมองให้ลึกกว่าแค่ฟีเจอร์สวยๆ หรือความสะดวกสบายที่เห็นตรงแรกก็ได้นะคะ ว่ามันคุ้มค่าที่จะแลกหรือเปล่า